ทิศทาง สี่ถึงห้า ปีที่ผ่านมาเนี่ย ฝุ่นนี่คือมีแต่ขึ้นมีแต่ขึ้น แล้วสภาพอากาศมีแต่เปลี่ยน
นะ ใช่ครับ
คนไข้โรคปอดทางเดินหายใจ เริ่มเจอสมัยก่อนเราจะเจอเฉพาะวัยกลางคนผู้สูงอายุ เดี๋ยวนี้วัยรุ่นก็เริ่มมาแล้วนะครับ
ผมไม่รู้เหมือนกันผมจะอยู่อีกสิบปีป่ะ ผมก็อยากผมก็คิดว่าลูกหลานนี่เป็นยังไงผมยังไม่รู้เลย
สมมติเลือกตั้งกำลังมา ถ้าอยากจะบอกกับผู้บริหารในฐานะเป็นผู้ใหญ่ในสังคมคนหนึ่งที่ก็เห็นอยู่กับตาว่าทิศทางของสภาพอากาศและสิ่งแวดล้อมมันไปทางไหน อยากจะออกมาเตือนอะไร หรือฝากถึงการเลือกตั้งนโยบายใหม่ๆอะไร ในฐานะเสียงของผู้สูงอายุ
คือมันมีคำพังเปยทางโบราณนะทำอะไรตามใจคือไทยแท้อะไรประมาณเนี้ย
อืม
นี่มาทำเผาแต่ส่วนมากเนี่ยจะเป็นทางเหนือ
อืม
ภาคอีสานก็ที่ผมผ่านๆมานะเพราะผมไปตลอดอยู่แล้วล่ะเหนืออีสานก็พอได้อยู่แต่ทางเหนือได้เยอะไอ้เรื่องพวกเผาป่าพวก
อืม
โดยที่แบบเผาแบบตั้งใจหรือไม่ตั้งใจผมก็ไม่ทราบ
อืมอืม
เนี่ยมันมันมันผมก็อยากให้อย่างทางรัฐก็ก็ก็ห้ามมันก็มีกฎหมายหรืออะไรแต่ทางนี้ก็ไม่ก็ยังเห็นทำกันอยู่ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะว่าเขาคิดหรือเปล่า
อืม
ว่ามันเป็นผลเสียอะไรพวกนี้นะครับ
ครับ
ผมผมผมไม่รู้จะพูดยังไงไง
ครับ เพราะว่าเรื่องนี้ผมว่าใช่ครับ เท่าที่ผมคุยกับหมอที่อยู่เชียงใหม่
ครับ
มันก็เป็นเรื่องที่มันมองได้หลายแง่ แล้วมันมีความซับซ้อนมาก
อ่า
แต่มันแก้ไม่ลงตัว
ใช่ครับ
อันนี้ผมเราเองก็ไม่รู้ หมอเองก็เป็นกระบอกเสียงให้นะ แต่ว่าเชียงใหม่นี่น่าเป็นห่วง
ใช่ครับเยอะครับพอผมไปเมื่อครั้งที่แล้วนี่แบบมันเหมือนกับแบบมีหมอกควันตอนกลางวันนะฮะมองไปแบบไม่ได้ไกลเท่าไหร่หรอก
น่าเป็นห่วง อืม ครับ ครับ
กลางวันแท้ๆแบบมองไปมันเหมือนกับแบบหน้าหนาวตอนเช้า
ใช่ใช่ แต่กรุงเทพก็ไม่ต่างกันนะครับ
ๆ
กรุงเทพผมว่าก็ ก็หมอกนะครับ หมอกจากรถ หมอกจากเผาอ้อยไหม ใช่ไหมครับ
ใช่ครับไอ้นี่ไอ้กรุงเทพไอ้นี่ไอ้นี่เยอะครับพวกก่อสร้างเนี่ยนะ
ครับ
พวกพวกเอ่อรถไฟฟ้าเนี่ยแหละที่ทำถนนทำรางเนี่ยมันมาจากตรงนี้แหละพวกฝุ่นพวก
ครับ ฝุ่นก่อสร้าง ฝุ่นรถ
อ่า
ฝุ่น
เยอะแยะไปหมด
รถติดอืม ครับ มันมั่วไปหมดนะ
ฮะก็ไม่รู้ว่าผมจะพูดยังไงไง
ครับ
ผมไม่รู้เหมือนกันผมจะอยู่อีกสิบปีป่ะ ผมก็อยากผมก็คิดว่าลูกหลานนี่เป็นยังไงผมยังไม่รู้เลย
จริง บางทีผมก็คิดนะว่าลูกเราเนี่ย อนาคตโตมาเนี่ย มันจะเข้าสู่ยุคที่ เราจะต้องไปอยู่ต่างจังหวัดปริมณฑล
ใช่ครับ
และขับเข้ามาวันจันทร์เพื่อมาส่งลูก
โอ้โหมันมัน
วันศุกร์ก็หนีออกจากกรุงเทพหรือเปล่า
มัน
มันจะเป็นอย่างนี้หรือเปล่า
มันก็ ถ้ามันเป็นมันก็ลำบาก
มีโอกาสครับ ถ้านโยบายหรือว่าเราทุกคนไม่ช่วยกัน ผมว่ามีโอกาส เพราะว่าทิศทาง สี่ถึงห้า ปีที่ผ่านมาเนี่ย ฝุ่นนี่คือมีแต่ขึ้น มีแต่ขึ้น แล้วสภาพอากาศมีแต่เปลี่ยน
ฮะ ใช่ครับ
คนไข้โรคปอดทางเดินหายใจ เริ่มเจอ สมัยก่อนเราจะเจอเฉพาะวัยกลางคนผู้สูงอายุ เดี๋ยวนี้วัยรุ่นก็เริ่มมาแล้วนะ บวกกับยิ่งตอนนี้เนี่ยในสังคมก็ ไม่ใช่แค่บุหรี่แล้วนะ บุหรี่ไฟฟ้า มันไม่ใช่บุหรี่ไฟฟ้าแล้ว ตอนนี้ก็มากัญชงกัญชาละ คือ
อ่ะ
บารากูอะไรเงี้ย อะไรที่สูดเข้าเป็นกลิ่นเงี้ย
มันมันมากันเยอะแล้วตอนนี้
ครับ ครับ
เออ เมื่อก่อนเนี่ยมันไม่ขนาดนี้นะ ตอนที่ผมยังวัยรุ่นหรือเด็กๆเนี่ย ก็ไม่เด็กครับวัยรุ่นดีกว่า โตแล้วก็รู้เรื่องอะไรต่ออะไร มัน แต่คำว่าโรคปอด ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ต้องเรียกว่าโรคทุกอย่างใช่ไหมครับ สมัยก่อนเนี่ยเป็นอย่างนี้จริงๆ
อืม
เราไม่รู้ว่าปอดเป็นอะไรหรอก แต่เกี่ยวกับปอดเนี่ยก็จะบอกเป็นวัณโรค
อืม
อย่างนี้อย่างเดียวเลยผมผมยังไม่รู้ตัวเองเลยว่าผมเป็นโรคปอด เพราะอะไร
หลายคนก็ยังถามอยู่ว่า เอ๊ะ วัณโรค ยังไม่หมดไปบนโลกใบนี้เหรอครับ ยังมีวัณโรคอีกอยู่เหรอ เข้าใจว่าวัณโรคเนี่ย หายสาบสูญไปแล้ว ผมก็บอกไม่ใช่นะครับ อันนั้นคือโปลิโอนะครับ
เออ
ไม่ใช่วัณโรค วัณโรคเป็นโรคท้องถิ่น อยู่ในพวกเรานะฮะคนไทยเราครับ
เออ
มันเป็นเชื้อท้องถิ่น แล้วมันก็จะออกดอกได้นะครับ เวลาที่เราแก่ตัวภูมิต้านทานต่ำ หรือมีโรคแทรกซ้อน หรือกินยากดภูมิ เคมีบำบัด ปลูกถ่ายอวัยวะ อย่างเงี้ยครับ ผมมีหมดนะครับ อยากเห็นบ้านเมืองดีกว่านี้ มีอะไรอยากจะแนะนำเพิ่มอีกไหมครับ
ก็ ผมคิดเอาไว้ว่า ตั้งเมื่อคืนแล้วว่า กรุงเทพน่าจะมีปอด มากกว่านี้หมายถึงว่าสวนสาธารณะ ต้นไม้ที่จริงต้นไม้เมื่อก่อนก็เยอะนะฮะไม่น่าไปเอาออกเลย ต้นไม้นี่ช่วยได้เยอะนะ
อืม ทำไมเขาต้องเอาออก ผมก็เห็น
ฮะนั่นเลยมันมันมันก็แห้งแล้งแบบมันไม่ไม่ไม่สดชื่น สวนสาธารณะที่ออกกำลังกายก็น้อย เนี่ยอย่างบ้านผมอะ หาไม่ไม่ได้อะผมต้องไปเดินในหมู่บ้านน่ะเดินเดินออกกำลังกาย มีรถวิ่งมั่งอะไรมั่งควันมันก็มี
อืม
ต้องต้องเป็นมันต้องเป็นสวนสาธารณะที่ไม่มีต้นไม้ที่เป็นต้นไม้ พวกจะดูดพวกออกซิเจน เอ้ยปล่อยสิเนี่ยปล่อยออกซิเจนนะเนี่ย
ปล่อยออกซิเจน
อ่าแล้วแล้วก็จะดูดไอ้พวกคาร์บอน
อืมครับ
อะไรพวกนี้มันก็ช่วยได้เยอะ ผมผมก็อยากว่าเนี่ยทำไมไม่สร้างผมยังเคยพูดกับ แฟนผมเลยว่า น่าจะมีแถวแถวบ้านผมอะมันอาจจะ ตรงนู้น สวนตรงนี้สวนอะไรเยอะให้เยอะๆไว้อะ
ครับ
เพื่อ คนในประเทศจะได้มีสุขภาพดีๆอ่ะพูดง่าย
อืมอืม ครับครับ ก็ รอครับผมว่าผังเมือง ผังเมืองปัจจุบันเขาก็เหมือนกับบังคับว่าจะต้องมีพื้นที่สีเขียวเท่าไหร่
ๆใช่ฮะ
แต่ว่าผังเมืองเก่าที่มันแน่นไปแล้วเนี่ย ไม่รู้ว่าเขาจะแก้ยังไงนะครับก็หวังว่าคงจะมี
นะ
คนที่เขาเก่งมาออกรายการเพื่อตอบจุดนี้นะครับ
นะแต่ผมก็คิดอย่างนั้นนะแบบว่าเดี๋ยวนี้มันเต็มไปด้วยแบบ พวกอพาร์ตเมนต์คอนโดอะไรพวกนี้เยอะแยะไปหมดแล้วมันแน่น
ครับครับ ครับ
มันต้องย้ายแบบอย่างที่คุณหมอเคยบอกผมว่าเราย้ายไปอยู่ต่างจังหวัดอยู่เลย
ครับ ครับ ผมมีคนไข้คนหนึ่งครับเดี๋ยวเราอาจจะต้องไปออกรายการที่ที่สวนเขาเลยเขาอยู่แถวหนองจอก
อ๋อ
เป็นคนไข้โรคปอด ก็เป็นข้าราชการนี่แหละครับทำงานในกรุงเทพแล้วเป็นหอบ
หนองจอก
ก็สุดท้ายเกษียณไปซื้อไร่หนึ่ง มาทีไรจะต้องโอ้โหอยากให้ผมดูมากว่าเขาทำเกษตรพอเพียงแล้วปอดเขาหายยังไงปัจจุบันรักษากับผมนี่คือสี่เดือนมาครั้ง สูดยาแค่วันละครั้ง เขาอยู่กับอากาศกับดินกับปุ๋ยกับผักออร์แกนิก ครับแล้วเขาให้เราไปถ่ายที่ที่ที่หน้างานเขาด้วย
เออน่าน่าสนใจครับอันนี้
ครับครับครับ
ไม่เดี๋ยวนี้หนองจอกก็ไม่ได้ธรรมดานะ
อืม
มันก็เริ่มแน่นเหมือนกัน
ครับแต่ก็ยังมีพื้นที่สีเขียวอยู่
อ่า
ใช่ไหม
ใช่ครับ เพราะว่าเลยเลยที่พักผม ไปไม่เท่าไหร่หรอกหนองจอก ผมก็อยู่ก่อนหนองจอก
อืม
ผมอยู่แถวเอ่อ มันเลยบางกะปิไป
อืม
แต่ยังไม่ถึงมีนบุรี เนี่ยผมก็อยู่แถวนั้นนะ
ดีไหมครับผักเอ้ยไม่ใช่ผักต้นไม้เยอะไหม
มัน ไม่ฮะผมคิดว่าไม่ แต่ในหมู่บ้านนี่ผมพอโอ้ เห็นก็ตัดต้นไม้แล้วผมแบบโอ้โหก็ตัดยังไงกันเนี่ยตัด เหลือแต่แบบต้น
ครับ
มันเหมือนคนตัดไม่เป็นน่ะ
ตัด อ่า
ตัดให้มันเออมีใบเบยออกมาอะไร นี่ตัดเหี้ยนแบบ
ตัดทิ้ง
เออแล้วมันมันก็ไม่มีร่มแล้ว
อืม
มันก็ร้อนด้วยทำให้ร้อนด้วย
ครับ
อากาศก็ไม่ดีแล้วตอนนี้
ครับ
มันเป็นอย่างนี้นะครับ
ครับ
ก็เคยฝากฝากไว้มั่งนะครับ
ครับ เวลาเรามารักษากับหมอโรคปอดเนี่ย เราเป็นโรคเราอยู่ด้วยปอดข้างเดียว เราต้องรักษา
ครับ
นะครับ อย่างที่ก็พ่อโก้บอกว่า จะพยายามไม่ซื้อยาเองเพราะเราเป็นโรคเรื้อรัง มีอะไรเราปรึกษาหมอก่อน
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับ ในฐานะเรามีความคิดยังไงในมุมมองตรงนี้คือปัจจุบันกระแสสังคมอะ ยังชอบซื้อยา เพราะอะไรรู้ไหมครับหนึ่งสะดวก จอดร้านขายยา ขายยาถามสองสามคำอ่ะจ่ายยา
ครับ
ถูกประหยัด
ครับ
ประหยัด แต่ถ้ามาคลินิกมาโรงพยาบาลยาแพง เพราะเขาไปเทียบกับร้านขายยา
ครับ
เขาจะไม่เทียบกับโรงพยาบาล
ครับ
และเขาจะไม่เข้าใจว่ามันไม่ใช่แค่ขายยา ยาที่มีมันก็ต้องบวกต้นบวกทุนบวกค่าตึกค่าบริหารค่าบริการ
ครับ
ค่าเภสัชกรค่าถุงค่าอะไรเขาไม่เข้าใจ เขาไม่เข้าใจคุณค่า ฟังใหม่นะเขาไม่เข้าใจคุณค่าเขามองแค่ราคา ทีนี้บางทีเขามองแค่ราคาเนี่ย เขากลับเสียประโยชน์ การที่เขามาหาหมอครั้งเดียวเขาอาจจะเสีย ราคาที่แพงกับคุณค่าที่ได้
ครับ
แต่อย่างน้อยสามเดือนหกเดือนเขาไม่ป่วย ก็มีคนหนึ่งเนี่ยเน้นถูกยาร้อยบาทสองร้อยบาทแต่ต้องไปหาเภสัชทุกสามวันเภสัชกรห้าวัน สองอาทิตย์แล้วหมดไปสองพัน
อืม
ก็ไม่จบสุดท้ายก็มาหาหมอก็โดนอีกเด้งหนึ่ง มีความคิดยังไง
คิดอย่างนั้นเนี่ยผมคิด หาหมอก่อน ในความเห็นผมผมผมไอ้เรื่อง เงินทองมันก็เลยอีกอีกเรื่องหนึ่ง แต่ คุณจะเอาตัวคุณหายป่ะล่ะ ใช่แบบดีซื้อ ไปซื้อยาตามร้าน มันหายหายทุกแป๊บแป๊บ มันไม่มันไม่ได้หายแบบ ยืนยาวอะไรเลยอะ มันหายแบบแป๊บแป๊บอ่ะ นี่ผมก็ผมผมไม่เคยไงผม เป็นอะไรนิดเลยหน่อยมาเอาละไปหาหมอ ว่าเป็นอะไร ดีกว่าครับเพราะว่าหมอจะวิจัยได้ว่า เกิดจากอะไร ต้องกินยาแบบไหน เนี่ยผมคิดอยู่แค่เนี้ยแบบ ถ้าไปซื้อยาแล้วผมก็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 อย่างที่หมอบอกนะครับ เขาก็เอาเอายาแก้ปวดมาเอาปวดปวดหัวก็แก้แก้ปวดเขาไม่ได้ ว่ามันปวดเพราะอะไร ว่าที่หัวที่ปวดเนี่ยมันปวดเพราะอะไร
อืม
เราแค่ให้หายปวด
อืม
แค่นั้นเอง นี่ยกตัวอย่างง่ายๆ
ครับ ครับ
นี่มันมีหลายเรื่องอะที่แบบว่าที่ต้อง ก็มาหาหมอเนี่ยแหละมันผมว่ามันดีที่สุดแล้วแหละ ไอ้เรื่องเงินเรื่องทองมันก็อีกเรื่องหนึ่ง ถ้าเราไม่เป็นมากมันก็มันก็ไม่มาก
อืม ครับ ครับ ก็อยากให้ให้ ให้สังคมและชุมชนเข้าใจจุดนี้ คือหนึ่งคือเงินทองมันหายาก สองคือการที่เราจะใช้เงินทองมันก็ควรเกิดประโยชน์สูงสุด เสียเงินแล้วแปลว่ามันควรจะตอบโจทย์
ครับ
ไม่ใช่สามเสียเงินแล้วให้มันผ่านไปที
อ่า
สี่การผ่านไปทีแสดงว่าเรารักษาแค่อาการ ใช่ไหมครับ อันนี้ผมพูดสำหรับโรคเรื้อรัง
อ่า
ใช่ไหมครับ ทีนี้หลายคนมักจะเปรียบเทียบ เพราะว่าปัญหาสังคมเรามันมีปัญหาอยู่อะไรบางอย่าง ผมขอไม่ลงลึก แต่มันเลยทำให้เกิดความเข้าใจผิด
เนี่ยเดี๋ยวผมยกตัวอย่างขอขอขอยกตัวอย่างว่า
เอาเลยครับ
ในของผมเนี่ย
อืม
เมื่อก่อนเนี่ย ถ้าผมไอเป็นหวัด ผมก็จะไปหาหมอนะเอานี้เอาเอาผมไปหาหมอเหมือนกันแต่ กินยา ไปละ เดี๋ยวมันก็เป็นอีก ผมก็ไม่เข้าใจเออหมอเขา คือหมอเขาไม่ได้ตรวจว่า เชิงลึกก็แบบ มันมาจากไหนสาเหตุอะไรทำไมถึงไอ ทำไม ถึงมีเสมหะอะไรพวกนี้
อืม
หมอเพียงแต่ว่า เป็นภูมิแพ้ กินยาเดี๋ยวก็หาย ภูมิแพ้มันกินยาไม่หายนะผมว่ามันต้อง มีเปลี่ยนพฤติกรรมหรืออะไร
อืม อืม
ของตัวเองด้วยครับ
ถูกต้อง
มัน ผมถึงที่ผมมาหาคุณหมอเนี่ย ผมได้ดูคลิปของคุณหมอตลอดอะตอนแรกๆผมก็ฟังเรื่องนู้นเรื่องนี้ที่คุณหมอเนี่ยชวนคุยเนี่ยแหละ ผมฟังจนผม ได้กับตัวเอง งานนี้ไม่ได้แล้วผมต้องไปพบคุณหมอคนนี้แล้ว ผมคิดอย่างเงี้ยที่ผมมาหาเนี่ย เพราะผมเป็นมา ก่อนแล้วนะที่ที่ผมก่อนมาหาหมอผมเป็นแบบ หวัด ไอ จาม แต่ไปหาหมอหมอก็ให้ยามา มันก็เป็น ชั่ว ครั้งชั่วคราวที่หายเดี๋ยวมันเอาอีกอะ เป็นอย่างนี้ทุกทีอะ
ครับ
เนี่ยผมถึงแบบว่ามันต้องมาที่แบบ หมอโดยตรงที่แบบว่าทางเนี้ย ตอนนี้ผมรู้สึกผมดีขึ้นนะ
เดี๋ยวเขาจะเข้าใจว่าผม จ้างพี่โก้มาโปรโมท
ไม่ใช่ไม่ใช่
<laughs> ไม่น่าจะใช่มั้งแกเป็นผู้ใหญ่ระดับประเทศละ
นี่ผม ผมพูด ผมพูดผมพูดเรื่องจริงครับ
<laughs>
ผมพูดจริงๆอ่ะ เพราะงั้นผมก็ ยังอยู่เหมือนเดิมอ่ะ มันเป็นเป็นหายหาย
ครับขอบคุณครับ ก็ยินดีครับยินดีที่ได้ร่วมดูแลพี่โก้นะครับก็รู้สึกดีครับและได้รู้จักพี่โก้มากกว่า ครับ ชื่นชมครับ ก็ ขอบคุณพี่โก้ที่สละเวลานะครับมา
ยินดีครับยินดีครับ
มาให้เกียรติกับพอดแคสต์เล็กๆของผม
ครับผม
นะครับ
ครับผม
แล้วก็ขอบคุณภรรยาด้วยนะครับที่อุตส่าห์มาเป็นกำลังใจให้นะครับขอบคุณ นะครับเป็นเกียรติอย่างยิ่งเลยครับ
ยินดีครับผมยินดีมากครับ
ครับ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในตอนต่อไปนะครับหมอชวนคุยปัญหาโรคสุขภาพของสังคมในภาษาบ้านๆนะครับกับแขกรับเชิญที่มีความรู้มีประสบการณ์มากกว่าผมนะครับมาร่วมแบ่ง
<laughs>
แล้วก็ให้คำแนะนำเพื่อให้บ้านเมืองดีกว่านี้นะครับเพราะวันนี้เราจะต้องดีกว่าเมื่อวานและพรุ่งนี้เราจะต้องดีกว่าวันนี้ ขอให้เราทุกคนได้ประโยชน์กับสิ่งที่ เราพยายามทำกันเล็กๆน้อยๆนะครับแล้วเจอกันใหม่สวัสดีครับ